หืม อะไรอะใครโทรมา อ๋อฮัลโหลสวัสดีครับ
เกร เป็นไงบ้าง ไม่ได้คุยกันนานเลยนะ
นี่ใครพูดอยู่อะครับ
รามี่เองไง นี่นายจำฉันไม่ได้เหรอ
ใครนะครับ
เรามักจะเล่นด้วยกันอยู่บ่อยๆสมัยเด็ก Ramirez ไง Ramirez
อ๋อ Ramirez เหรอ Ramirez Ramirez อ๋อ รามี่เหรอ ไม่ได้คุยกันตั้งนานจริงด้วยนะ ว่าแต่ ติดต่อมาได้ยังไงเนี่ย รู้จักเบอร์นี้ได้ไงอะ นึกว่านายอยู่ อิตาลีซะอีก
เรื่องมันยาวน่ะ เดี๋ยวฉันจะเอาไว้เล่าให้นายฟังนะ ตอนนี้ฉันอยู่ญี่ปุ่น หาโอกาสมาเจอกันสักหน่อยดีไหม ฉันคิดถึงนายมากเลยอะ
<chuckles> นั่นสินะ ไว้ว่างๆต้องหาเวลาเจอกันหน่อยแล้วแหละ
เดี๋ยวนี้หล่อขึ้นเยอะเลยนะ ไม่เห็นจะร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนเลย เดี๋ยวนี้คงจะมีหวานใจแล้วสิท่า
เอ๊ะ อะไรนะ หวานใจเหรอ เออ เออ มีแล้วเหรอ
งั้นก็ดีเลย พามาโชว์ตัวกันบ้างนะ งั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้คุยกันอีกที
เฮ้ย งานเข้าแล้วไง